อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ Pharn Diving ครับครับสำหรับทริปนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาอีกแล้วครับสำหรับทริปนี้พาท่านผู้ชมมา ดำน้ำยิงปลากลางคืนอีกเช่นเคยครับน่าจะเป็นครั้งที่สาม ของเดือนนี้ครับสำหรับทริปนี้เดินทางมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมหมายแม่น้ำเลย สำหรับแม่น้ำเลยก็ เป็นอย่างที่เห็นครับท่านผู้ชม อาจจะมีขุ่นบ้างแล้วก็จะเป็นใสบ้างเป็นช่วงๆครับ เราหาที่ลง ตาม ที่น้ำใสๆครับ ส่วนมากตรงน้ำใสๆก็จะไม่ค่อยมีปลานะครับท่านผู้ชม ตรงที่น้ำขุ่นๆก็ปลาจะเยอะหน่อยครับ สำหรับทริปนี้ก็มากับทีมงานและแรงฟิชชิ่งครับมี จี Diving แล้วก็มีคุณฮันเตอร์มากันสามนายครับสำหรับทริปนี้ครับ ไม่รู้ว่าสภาพน้ำด้านล่างจะใสหรือเปล่าครับเดี๋ยวคงต้องลงไปเช็คดูอีกทีครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็ อากาศเริ่มหนาวอีกแล้วครับท่านผู้ชม อุณหภูมิตอนนี้ก็เก้าองศาครับหนาวมากครับแต่ยังไงก็สู้ๆครับท่านผู้ชมไปท่านผู้ชม นี่ก็เย็นมากแล้วครับไปดูบรรยากาศใต้น้ำเลยครับ สำหรับแม่น้ำเลยหมายนี้นะครับท่านผู้ชม น้ำก็จะพอมองเห็นครับอาจจะไม่ใสมากครับ ปลาตอนกลางคืนเขาจะนอนอยู่นิ่งๆครับ ลูกของกุ้งแม่น้ำครับ เจอเยอะเลยครับไซส์นี้ สำหรับแม่น้ำเลย และผมก็ดำมาเจอปลากระทิงตัวสวยๆเลยครับท่านผู้ชม สำหรับปลากระทิงนี้ผมยังคิดเมนูไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมเพื่อนๆมีเมนูแนะนำไหมครับ ปลากระทิงตัวนี้ยาวประมาณ สามสิบเซนติเมตรครับ ตัวค่อนข้างยาวครับสำหรับแม่น้ำเลยเจอเยอะเลยครับ คิดเมนูไม่ออกปล่อยไปก่อนครับ ดำมาได้สักพักก็มาเจอปลากดเหลืองบริเวณก้อนหินครับ
ครับท่านผู้ชม สำหรับน้ำเลยหมายนี้ ไม่เจอปลาแล้วครับท่านผู้ชม แทบจะไม่เจอปลาแล้วครับสำหรับไม้เลยไหนนี้ครับ โอ้แย่เลยครับ ปลาก็ที่เจอก็จะมีแต่ ปลากดเหลืองกับ ปลาบู่ครับ แย่แล้วครับไป <laughs> ยิงมา ครึ่งชั่วโมงครับ เราคงต้องเปลี่ยนแผนมายิงปลากดเหลืองกับปลาบู่แล้วครับ ไม่งั้น ไม่มีแต้มไม่มีผลงานมาฝากท่านผู้ชมแน่นอนครับ คงต้องยิงอีกสัก ยี่สิบนาทีเดี๋ยวขึ้นครับท่านผู้ชม ทริปนี้ก็อากาศหนาวครับ หนาวมากครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลุยปลากดเหลืองกันเลยครับ ลุยกันเลยต่อแล้วครับ โก
ช็อตนี้ผมดำมาเจอกุ้งแม่น้ำโตๆครับท่านผู้ชม เอายังไงดีครับ ถ้าจะยิงก็กลัวเละครับ งั้นผมขอใช้ skill ขั้นเทพโดยการจับกุ้งโชว์เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเล่นก่อนนะครับ มับก็ให้ อดเลยครับ <laughs> หมดกันเลยครับ skill ขั้นเทพที่ผมฝึกมานาน ไปต่อกับปลากดเหลืองเลยครับสำหรับปลากดเหลือง เขาจะอาศัยอยู่ซอกหินแล้วก็ตามตะข่ายเหล็กแบบนี้ครับท่านผู้ชม เจอกุ้งแม่น้ำอีกตัวแล้วครับท่านผู้ชม คราวนี้ไม่ให้พลาดครับ กุ้งแม่น้ำตัวนี้ดุพอสมควรครับ ดูเขาจะมีก้ามไว้ข้างหน้าไว้คอยงับครับ เรียบร้อยครับ เมนูต้มยำกุ้งต้องเข้าแล้วครับ
โอ้ โห เราครับตัวนี้ปล่อยไปตัวหนึ่งเสียดายมากเลย เออ ยอดยอด ครับท่านผู้ชมขึ้นแล้วครับ ยิงประมาณหนึ่งชั่วโมงครับทริปนี้โคตรหนาวแล้วครับท่านผู้ชม หนาวมากครับสำหรับทริปนี้ ไม่ค่อยเจอปลาแล้วครับมาเจอก็เจอแต่ปลากดเหลืองกับเจอปลาบูครับ ได้น้อยมากครับทริปนี้มาดูผลงานในทริปนี้กับทีมงานครับ ผลงานในทริปนี้ก็ มีแค่นี้ครับท่านผู้ชม ได้ปลากดเหลืองมากี่แต้มเนี่ยกุ้งแม่น้ำ แล้วก็คุณจียิงปลาช่อนมาปลานิล โอ้แล้วก็ได้ บิ๊กปลาบูมาหนึ่งแต้ม ผลงานก็มีแค่นี้ครับท่านผู้ชม ครับสำหรับทริปนี้ก็ ลากับพันบรรยากาศหนาวครับท่านผู้ชมไม่ไหว <laughs> โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ